บทกวีก่อนอ่านบทกวีในปีนี้นะครับผมเคยมาบ้านหลังนี้ครั้งแรกนะครับตอน เมื่อประมาณ 11 ปีที่แล้วครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอท่านอาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างนะครับ ผมเขียนในตอนนั้นนะครับซึ่งเป็นวันที่ 7 กันยา 2557 นะครับวันที่มาบ้านแห่งนี้ว่า เวลา100 กว่าปียังคงมีสีพา สืบต่อทอศรัทธาสืบคุณค่าวรรณกรรม ศักดิ์ศรีที่ศักดิ์สิทธิ์คือชีวิตรู้คิดนำ เพื่อชนผู้กลืนกล้ำ นองน้ำตาเช็ดน้ำตา ยิ่งกว่า100 ขวบปียังคงมีศรีบูรพา ยืนหยัดด้วยศรัทธาเพื่อผู้อื่นหยัดยืนตาม ยืนหยัดด้วยศรัทธาสมคุณค่าอิสรชนนะครับบทนี้เขียนเมื่อ 2557 นะครับจากวันนั้นนะครับผมก็ยังคง เขียนนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นนะครับก็เลย มาเขียนอีกสำนวนหนึ่งสำหรับปีนี้นะครับตั้งชื่อว่าถนนศรีบูรพาครับผม เกิดเป็นสุภาพบุรุษเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ เกิดเป็นนักเทิดทูน อุดมการณ์ต้านอาถรรพ์ เกิดเป็นนักต่อสู้นักสื่อสารนักสร้างสรรค์ นักเขียนผู้ฝ่าฟัน ฟันฝ่าสู้เพื่อผู้คน แลกด้วยความปวดร้าวและเหน็บหนาวเหลือสู้ทน เพื่อใจไม่จำนนไม่จำจองแม้จองจำแลกด้วยความสุขสบายทุกย่างกรายมีใจนำ อุดมการณ์คิดขานย้ำเพื่อผู้อื่นชื่นศรัทธา ราว 68 ปีศรีบูรพาบุกบั่นฟันฝ่าสู้เพื่อผู้อื่นตื่นตน ข้างหลังภาพฟ้าหลังฝนผ่านห้วงครึ้มหม่นแสงทองส่องทาบอาบแสง ราว 93 ปีที่เปลี่ยนแปลงคุณค่าแสดงสู่ชื่อถนนศรีบูรพา เส้นทางทอดสู่ศรัทธาไปสู่ขอบฟ้าฝันใหม่ร่วมสมัยใฝ่ฝัน100 ปีชาตการผ่านผันทางยิ่งยืนยันยืนหยัดคุณค่าตราตรึง ศรีบูรพายังอยู่ในทุกที่ ถนนสายเสรียังเชื่อมถึง ผู้คนเดินทางยังซาบซึ้ง ในสิ่งซึ่งสร้างสรรค์จากวันวาน ในหนังสือทุกเล่มเติมเต็มฝัน เขียนอย่างไรให้เอื้อปันวันขมหวาน ในรางวัลชีวิตอุทิศงาน ในเรือนชานบ้านช่องร่มชายคา ในถ้อยคำซ้ำท่องมองเห็นภาพ ในซาบซึ้งซึมซาบประทับค่า ในทุกความทรงจำย้ำศรัทธา ศรีบูรพายังอยู่ในหัวใจเรา ในทุกความทรงจำย้ำศรัทธาศรีบูรพายังอยู่ในหัวใจเรา ขอบพระคุณครับ